มีปัญหาสายตายาว เปลี่ยนมาใช้แว่นตาโปรเกรสซีฟ แว่นเดียวใช้ได้ทุกระยะ วัดสายตา สิบสอง ขั้นตอนโดยจักษุแพทย์และทีมนักทัศนมาตร
ปรึกษาฟรีที่ มัธยาวิชั่นเซ็นเตอร์
จากคลิปที่แล้วนะที่เราพูดเรื่อง ดอกเบี้ยขาลงแล้วก็ เรื่องค่าเงินนะครับ ที่เฟดประกาศลดแล้วเดี๋ยวไทยจะลดจะส่งผลต่อตลาดยังไง ใครยังไม่ได้ดูไปดูได้นะครับ อันนั้นพูดแบบหนึ่งศูนย์หนึ่งเลย เอาแบบย้อนความตั้งแต่ก่อน ก่อนขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย จนขึ้นดอกเบี้ยจน
อืม
จะเป็นช่วงดอกเบี้ยขาลงนะครับ
ครับ
โอเค ท่านนี้เขาก็เลยถามว่า ถ้าปล่อยให้บาทแข็งไปเรื่อยๆ หุ้นส่งออกก็คงจะตก
ครับ ครับ
คนถือหุ้นต้องขายทิ้งตอนนี้ก่อนหรือไม่คะ
อา โอเค เป็นคำ คำถามที่ดีนะครับ เอ่อ พี่คิดว่าอย่างงี้เบิร์ต มันขึ้นอยู่กับมุมมองครับเบิร์ตนะ <clears throat> ในตลาดหุ้นเนี่ยเบิร์ต เพราะคนเนี่ยมีมุมมองต่างกัน หุ้นเนี่ยมึง มันจึงเกิดการซื้อขายได้ทุกวันจริงเปล่า ใช่เปล่า นึกออกเปล่าครับ มันมีคนหนึ่งอยากซื้อ อีกคนหนึ่งอยากขายจริงไหมเบิร์ต มันจึง match กันจริงเปล่าครับ แล้วต้องราคาเดียวกันด้วยมันถึงจะ
ครับ
match กันจริงเปล่า เออ นะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ย <clears throat> นี่แหละมันคือเสน่ห์ของการลงทุนในตลาดหุ้นนะครับเบิร์ต คือ ถ้าคนที่ลงทุนนะแบบโมเมนตัมนะ แบบโมเมนตัมนะครับ แน่นอนว่าพี่คิดว่าคงต้องปล่อยของก่อน
อืม
อา แต่คิดว่าต้องปล่อยก่อนหน้านี้นะ เบิร์ต ไม่ได้ปล่อยตอนนี้ <chuckles> นึกออกไหม
อืมประเด็นคือปล่อยตอนนี้ก็ไม่ทันแล้ว
เออคงต้องปล่อยก่อนหน้านี้ไปแล้วอะนะครับ เออ ถูก ๆ มันน่าจะแบบ น่าจะ suffer ไปแล้วระดับหนึ่งอะนะครับ ประมาณนั้น แต่จะ suffer แค่ไหนมากน้อยเนี่ย งบยังไม่ออกนะ งบเนี่ยจะเริ่มเห็น คิว สาม ที่หุ้นส่งออกเนี่ยเริ่ม suffer กันเรื่องค่าเงิน อ่า งบ คิว สาม นะครับ แต่ว่า <clears throat> ตอนเนี้ยพี่ว่าไอ้เรื่องของค่าเงินเนี่ย พอวันแรกอะเบิร์ต ที่ค่าเงินมันเริ่มแข็งค่าขึ้นเนี่ย พี่ว่ามันก็เริ่มกระทบกับหุ้นส่งออกไปแล้ว นึกออกเปล่า เออ <clears throat> เขาไม่
อืม
ไม่มีใครรองบกันหรอก นึกออกไหมครับ คือถ้าคนเล่นหุ้นโมเมนตัมโอเคเปล่า
หมายถึงราคาหุ้นน่ะ หมายถึงไอ้กระทบนี่คือหมายถึงราคาหุ้นถูกไหมครับ?
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ นะ เพราะ เพราะนักลงทุนก็คิดไปแล้วไงเบิร์ตว่า
อืม
อะ พอค่าเงินแข็งปุ๊บเนี่ย ใครที่ ส ลงทุนในหุ้นส่งออกอยู่ เขาก็รู้ไง เขาก็คำนวณเองได้ไงว่า เฮ้ย มัน ค่าเงินแข็งค่าเท่านี้ มันจะมีผลต่อ เอ่อ margin ต่อกำไรเท่านี้ อะไรเงี้ย คำนวณได้ไง นึกออกไหม ดังนั้นพี่คิดว่า เอ่อ ณ ตอนเนี้ย <clears throat> แข็งมาก ๆ ไปแล้วเนี่ย ส่วนหนึ่งก็ควรจะต้อง เอ่อ absorb ไปในราคาหุ้นมากระดับหนึ่งแล้ว พอสมควรแล้ว อาประมาณนี้นะครับ
อืม
เอ่อ แต่ว่าแน่นอนว่า ถ้าใครที่มองระยะสั้น มองภาพโมเมนตัม ลงทุนแบบโมเมนตัมเนี่ยนะครับ แน่นอนว่าต้องขายแน่นอน ต้องขายแน่นอน
อืม
อา นะครับ แล้วก็รอให้บาทแข็งจัด ๆ นะครับ แล้วก็พอเริ่มสัญญาณ สัญ มีสัญญาณที่แบบ เฮ้ย เดี๋ยวจะกลับข้างแล้วเนี่ย เขาจะ โมเมนตัมจะไปซื้อตอนนั้น นึกออกไหม อา
อืม
นะ นี่คือมองภาพระยะสั้นก่อนนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ยต้องขายนะครับ แต่ <clears throat> อีกมุมมองหนึ่งคือมองภาพระยะยาว อา คนที่มองภาพระยะยาวเนี่ยครับ แน่นอนว่า สมมุติเราถือหุ้นอยู่นะครับ แต่ว่าเรามองภาพระยะยาวว่า เฮ้ย บริษัทส่งออกเนี้ย เขายังสามารถที่จะเติบโตไปได้อีกนานเลยนะเบิร์ต เอออีก
อืม
สาม ปี ห้า ปี อย่างเงี้ย อะ คำถามพี่คิดว่า เอ่อ บาทแข็งช่วงเนี้ย <clears throat> ส่วนตัวพี่ก็มองว่าเป็นแค่เหตุการณ์ระยะสั้นนะ อา คือแล้วเท่าที่เราเห็นมาในอดีตอะเบิร์ต
อืม
คือไอ้ ไอ้ค่าเงินน่ะที่มันแข็งมาก ๆ หรือมันอ่อนมาก ๆ นะเบิร์ต เต็มที่มันก็อยู่แค่ปี สอง ปี เออประมาณเนี้ย
อืม
แต่คือสุดท้ายเนี่ย ภาครัฐก็ต้องเข้ามา <clears throat> เอ่อ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะ เพื่อ เพื่อทำให้ตัวเลขเนี่ยมัน
อืม
<tsk> มันกลับมาอยู่ใน อยู่ใน range ตรง ตรงกลาง ๆ ที่มัน <clears throat> ไม่ส่งผลกระทบต่อ เอ่อ ฝั่งส่งออกหรือฝั่งนำเข้ามากเกินไป นึกออกไหม
แล้วกลาง ๆ มันคือตัวเลขประมาณเท่าไรอะ
อา
มันมีด้วยเหรอกลาง
พี่ว่าก็น่าจะสักมี
ๆ
<clears throat> เอ่อ กลาง ๆ นะ พี่ว่าเดา ๆ อยู่นะ ก็น่าจะสัก สามสี่สามห้า ประมาณนี้ อา กลางๆ
อืม
อา สามสี่สามห้า ประมาณนี้ครับ ถ้า ถ้าอ่อนเนี่ยก็อยู่ที่ สามหก ไง สามเจ็ด สามแปด สามเก้า เหมือนปีก่อนที่ ที่มันวิ่งไปถึงนะครับ ถ้า <clears throat> แข็งลงมาเนี่ยก็อยู่เนี่ย สามสาม สามสอง นะ อะไรอย่างเงี้ยนะ สามเอ็ด สามสิบ เนี่ย เดี๋ยวอาจจะเห็น <chuckles> ประมาณนี้
อือ ๆ ๆ
อา ประมาณนี้ พี่ว่าสัก สัก สามสี่สามห้า เนี่ย พี่ว่าน่าจะกลาง ๆ ประมาณนั้น อา ดังนั้นพี่ก็
อืม
พี่ว่าอย่างที่บอกว่ามันขึ้นอยู่กับมิติของเรา มุมมองของเราครับว่า เรามองสั้นหรือยาว ใช่ไหมครับ ถ้าสั้นเนี่ยก็
อืม
<clears throat> ส่วนมากเขาก็จะขายก่อน แล้วก็ไปรอให้มัน bottom แล้วเขาค่อยซื้อตอนนั้น
อืม แต่ย้ำอีกครั้งว่า ถ้า บอกว่าจะออกแล้วออกตอนเนี้ย ไม่น่าทันแล้ว
เออถูก
มันน่าจะแอบ หมายถึงว่า คือสุดท้ายมันต้องไปประเมินราคาอีกที ถูกเปล่าพี่ แต่ว่า
ใช่
ถ้าเทียบกับตอนที่มันยังไม่ประกาศ ยังไม่รู้อะ คนยังไม่รู้กันเนี่ย มันก็ต้องลงมาแล้วล่ะหุ้นน่ะ <chuckles>
แน่นอนครับเบิร์ต แน่นอน
แล้ว แล้ว แล้วมันมี จากประสบการณ์พี่อะมันมีเคสบ้างไหมที่ค่าเงินมันตกขนาดเนี้ย แต่มันยังโตได้อะ
อ๋อ คือมันอาจเกิดขึ้นได้ครับ
หรือ หรือมันหรือ หรือมันเอฟเฟกต์สักกี่เปอร์ มันสมมุติ สมมุติ คอันนี้มันลดมากี่เปอร์เซ็นต์
เยอะ
ค่าเงิน แล้วมันไปเอฟเฟกต์
สิบเปอร์เซ็นต์ครับ แข็งสิบเปอร์เซ็นต์ตอนเนี้ย
เท่ากันเลยเปล่า? แล้ว
ไม่สิ กำไรมันเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์มากกว่านั้นสิ เพราะว่า เพราะว่ารายรับมันลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ อะ อารมณ์นั้นน่ะ แต่ต้นทุนมันเท่าเดิมอะ
อ๋อ อืม
อะ กำไรมันไม่ลด สิบ สิ กำไรก็ยด ลดเยอะกว่านั้น ยี่สิบสามสิบ เนี่ย ประมาณนี้ หนักนะพี่เล่าให้ฟังว่า
อืม
ตอนบาทแข็งปี หนึ่งเก้า อะครับ บริษัทที่เป็นส่งออกเพียว ๆ นะ ที่เป็นดอลลาร์ด้วยนะ กำไรลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืม
ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ Volume เท่าเดิมนะ Volume เท่าเดิม กำไรลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เนี่ยคือเอฟเฟกต์จากค่าเงินครับ
อืม
หนักมาก เออ หนักมาก แต่ว่ามันมีหลายตัวแปรนะเบิร์ต คือมันมีเรื่องของว่า แล้วต้นทุนล่ะมันเป็นบาท ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม เอ่อ มันเป็นดอลลาร์บ้างหรือเปล่า มัน มัน มันมีหลายปัจจัยนะ แต่ให้เล่าให้ฟังเห็นว่า ถ้าคนที่แบบส่งออกเพียว ๆ แล้วเป็นดอลลาร์เพียว ๆ อะไรเงี้ย คือเอฟเฟกต์จะหนักมาก
ซึ่งอันนี้ถามบริษัทเขาได้เหรอว่า เป็นดอลลาร์กี่เปอร์เซ็นต์
ได้สิ
อะไรเงี้ยเหรอ?
ได้สิ ได้อยู่แล้ว ใช่
เออ
ได้อยู่แล้วว่า ถามได้ทั้งขาเข้าขาออกเลยว่า เอ่อ ขายดอลลาร์กี่เปอร์เซ็นต์ เอ่อ ขายเป็นไป เอ๊ย แล้วต้นทุนเนี่ย เอ่อ นำเข้าเนี่ยเป็นดอลลาร์กี่เปอร์เซ็นต์หรือเปล่า อะไรเงี้ย ถามได้หมดเลยครับ
เอางี้ถามเป็นความรู้หน่อย สมมุติหุ้นที่เขาเน้นส่งออกไปยุโรป ส่วนใหญ่ก็ใช้ดอลลาร์เปล่า?
ครับ ก็อาจจะเป็นยูโรก็ได้ครับ ต้องถามหมดครับ ไม่แน่ครับเบิร์ต
อ๋อ
ไม่แน่เสมอไปครับ บางบริษัทขายไปยุโรป
อืมๆ
ขายไปอเมริกา quote เป็นบาทก็ได้ครับ ไม่แน่เสมอไป ต้องถามเอา
อ๋อ
นะ ถ้าเขาไม่บอกต้องถาม เขาบอกได้แน่นอนครับเบิร์ต อาประมาณเนี้ย
โอเค อืม
<clears throat> นั้นอย่างที่บอกว่ามัน คือ คือ คือหุ้นกลุ่มส่งออกนำเข้าเนี่ย มันก็เป็น ไซเกิล ค่าเงินอะเบิร์ต เป็น ไซเคิล เป็น ไซเกิลค่าเงิน
อืม
ปฏิเสธไม่ได้ครับ ถ้าถือยาว ๆ ก็ต้องเป็นหุ้นที่มัน
แต่
Growth เยอะๆยาว
แต่จริง ๆ อันเนี้ย
ๆ
อันนี้ไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกเปล่านะ คืออย่างเมื่อกี้พี่บอกว่าถ้าเป็นพวก Momentum เนี่ย ก็คือถ้าค่าเงินมันเริ่มแข็งแล้วอะ ก็ต้องเริ่มโยกเงินแล้ว
อืม ใช่
ใช่ไหมครับ ไปหาโอกาสอื่น
ใช่
แต่
จริง ๆ แล้วเนี่ย
ผมจากที่สังเกตพี่อะเหมือน
เขาจะโยกก่อนแข็งด้วย
เออ ใช่ เหมือนพี่ทำก่อนหน้านั้นอีก
ใช่ๆโยกก่อนแข็งด้วย
เวลาพี่คุยกับผมเนี่ย
คืออย่างงี้ Key point เนี่ย Key point ของนักลงทุนที่แบบเป็น Momentum ด้วยเนี่ยครับ <clears throat> Momentum คืออะไรดีกว่า Momentum เนี่ยมันคือแนวทางการลงทุนแบบหนึ่งนะครับ ที่เขาเนี่ยจะเน้นวิเคราะห์ภาพใหญ่ภาพรวม
อืม
ของเศรษฐกิจโลกเลยนะ เศรษฐกิจโลกเลยนะ เศรษฐกิจโลก แล้วก็ลงมาเป็นเศรษฐกิจประเทศใช่ไหมครับ แล้วก็สภาวะอุตสาหกรรมอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือสามภาพนี้คือเป็นสามภาพสำคัญที่ Momentum เขาจะวิเคราะห์กันนะครับ ทีนี้ อารมณ์เนี่ย คนที่ลงทุน Momentum ดีๆเนี่ย คือคนที่อาจจะมีความเข้าใจเรื่องเศรษฐศาสตร์ดี อ่าเศรษฐศาสตร์ดี
อืม
อ่า นะครับ มันจะคนละศาสตร์กันนะ คนที่เป็น วี ไอ เนี่ย พี่ว่ามันใช้ศาสตร์ในการวิเคราะห์ธุรกิจ ศาสตร์ในการ เอ่อ วิเคราะห์งบการเงิน ซึ่งก็คือมันคือศาสตร์การเงินนั่นเองเบิร์ต มันคือศาสตร์การเงิน อ่า แต่ Momentum เนี่ยมันไม่ใช่ศาสตร์การเงิน
อืม
โมเมนตัมเนี่ยมันเป็นศาสตร์ของ ของเศรษฐศาสตร์ อ่า ประมาณนี้ที่จะต้องเข้าใจ
อืม
<clears throat> กลไกของเศรษฐศาสตร์ของเศรษฐกิจ นึกออกไหมครับ ในภาพรวมเลยนะครับ
อืม
ประมาณนี้
อืม
ทีนี้ อย่าง อย่างที่บอกว่ามันคนละศาสตร์กันนะครับ เอ่อ ต่อมาเนี่ย <clears throat> คือพี่คิดว่ามุมมองเนี่ยมัน มันพอเขาเข้าใจภาพรวมมากขึ้นใช่ไหมเบิร์ต มัน มันเหมือน มันเหมือนกับ วี ไอ นั่นแหละ วี ไอ เนี่ย เอ่อ เข้าใจ business model สูงมาก ลึกมาก
อืม
มันเลยทำให้เราเจอธุรกิจอะไรใหม่ๆ ต่อให้ ไอ พี โอ ต่อให้อะไรเงี้ย เราก็ไม่ซีเรียส เรารู้หมดเลย เราเข้าใจหมดเลย เราเห็นภาพหมดเลย เออ นะ เช่นเดียวกัน คนที่เป็นเก่ง Momentum มากๆเนี่ย เขาอะเก่งเศรษฐศาสตร์ ทำให้เขาเนี่ยมองอนาคตได้ ว่า
อืม
เนี่ยเดี๋ยวค่าเงินจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวค่าเงินจะเป็นอย่างนี้ นึกออกปะ อ่า นั้นนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึง action ก่อน
ครับ
ประมาณนี้นะครับ อย่างพี่ก็ชำนาญเรื่องของ พี่จะไม่ได้ชำนาญค่าเงิน อ่า แต่ว่าก็พอมองคร่าวๆออกนะครับ ถ้า <clears throat> เคยจำกันได้ใช่ไหม พี่ก็เคย พี่เคยลงทุนช่วงตอนที่บาทอ่อน อ่า ซึ่งพี่ก็บอกก่อนล่วงหน้าที่บาทจะอ่อนเนี่ยสักปีสองปีได้มั้ง ใช่ไหม ว่าเนี่ยพี่มั่นใจว่าเดี๋ยวบาทอ่อนแน่
อืม
อ่า อย่างงี้ใช่ไหม ก็อย่างเงี้ย ก็ <clears throat> ก็ คือมันก็ถ้าเป็นเหตุการณ์หลักๆคร่าวๆเงี้ย มันก็พอมองออก หรือก็พวกอัตราดอกเบี้ยอย่างเงี้ย พี่ก็ชำนาญเรื่อง เรื่องอัตราดอกเบี้ย เป็นต้น ก็ <clears throat> พอมองออกว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันจะขึ้นมันจะลงยังไงตอนไหนหรืออะไรช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น มันแล้วแต่คนว่าเรา
อืม
<clears throat> เราเข้าใจใน ในเรื่องของไซเคิลไหน แล้วเข้าใจมากแค่ไหน คนที่เข้าใจมากๆมันก็จะแบบพอมองเห็นอนาคตออกอะ ว่าว่า
อืม
ว่ามันจะขึ้นมันจะลงตอนไหนอะไรเงี้ย ทีนี้เราก็ต้องดูอีกว่าแล้วตลาดอะรู้อะไร <clears throat> คือ คือมันไม่ การลงทุนน่ะมัน พูดตรง ๆ นะ การลงทุนให้ success นะ มันมีหลักการข้อเดียว ใครมองเห็นอนาคตไกลกว่า ชัดกว่า คนนั้นชนะ
อืม
หลักการมีแค่เนี้ย
ซึ่งยากที่สุดเลยนะเนี่ย
แค่เนี้ย ซึ่งยากที่สุดแล้ว
<chuckles>
ถูก
<laughs>
ใช่ ๆ ถ้าเรารู้ว่าตลาดอะมองไกลเท่านี้
อืม
มองชัดเท่านี้ ถ้าเรามองไกลกว่า ช ไกลกว่าตลาด ชัดกว่าตลาด แค่นี้เราก็ชนะแล้ว
อืม
ซึ่งยากสุดแล้ว <laughs>
<chuckles> เออ ใช่ ๆ อืม อะ
อา
โอเค